โลโลสวัสดีครับ อู้มี sub เพิ่มขึ้นมาด้วยเหรอ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กด sub ให้ <laughs> กดจะได้วันละ sub ทุกคนแทบจะร้องไห้ ก็ patch นี้เนี่ย อันดับแรกเลยเขาแต่งบ้านเป็นฮาโลวีนทุกคนแบบนี้นะ แล้วก็เรื่องที่2เนี่ยแก้ bug ปืนใช่ไหมอันนี้ผมบอกไปแล้วแก้ไปแล้วใช่ไหมแต่ที่สำคัญทุกคน patch นี้เนี่ยไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ <coughs> ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เลยครับ มันคือสารานุกรมนะที่เป็น3มิตินะ อ่ะมันดียังไงก็มาดูกันแล้วกันครับ มาดูกันนะทีละปืนนะเอาเป็นปืนที่เราใช้ก่อนเนาะปืนตัวนี้ก็ได้อ่ะ700 long range กดแบบนี้ครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ทุกคน มันคือโมเดลปืนแบบ3มิตินะครับ เนี่ย ซูมดูได้ เนี่ย เลมิงตันโมเดล700เป็นไง ลายน้ำของปืนเป็นไง นี่ทุกคนไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่แหละ ความเงางามของปืนนะครับ ดูโมเดลดูน็อต ซูมได้สุดเท่านี้แหละ ก็ถือว่าชัดมาก คือชัดมากผมบอกเลยว่า สวย ใครดูชอบดูปืนก็คือแบบโอ้โห love แน่นอนทุกคน เนี่ย ปืนดูแบบ3มิติได้นะครับ ทุกกระบอกเลยนะ ทุกกระบอกเลยทุกคน Amazing ไหมครับ ก็อันนี้ต้อง ปรบมือให้ทีมงานด้วย <laughs> ปรบมือให้เขาหน่อยครับใส่ใจรายละเอียดครับ ก็ดี เป็นการพัฒนาวงการที่ดูดีครับ ลายคาร์บอนสวยมากทุกคน ลายคาร์บอน Kevlar นะ โอ้โห ดูลายปืนครับ ก็ผมว่าสวย เนี่ย ปลายกระบอกปืนก็มีเก็บละเอียดหมดทุกอย่าง สวย คือสวยมาก ผมว่ามันโอ้โหดูขอบทองตรงนี้ดิ แม่เจ้า ดูขอบทองตรงนี้โอ้โหยังสวย การจะทำเกมเล่นยิงสัตว์ให้สวย แล้วก็ได้รูปภาพที่ดีๆได้เนี่ย คนทำเกมเขาต้องใส่ 3D เข้ามาด้วย <laughs> แล้วปรากฏว่าใส่จริงๆ โอ้ มาจริง แต่เสียใจนิดนึงไม่ใช่5ดาวทุกคน <laughs> เสียใจเนาะน่าจะให้เป็น5ดาว อันนี้น่าจะเป็น fallow deer แบบดาวเดียวนะครับ ดูจากโมเดลสัตว์เนาะเป็น fallow deer ดาวเดียว ไม่เกิน1ดาวนะครับ คุณก็สามารถกดดูสัตว์แล้วก็กดดูส่วนภายในได้แบบนี้เลย ผมว่าอันนี้ดีดีมากๆ กับคนที่ยังเล่นไม่เป็นหรือยังเล่นไม่เก่ง มันทำให้เราเห็นโมเดลต่อให้เล่นเก่งก็ยังดีมีประโยชน์อยู่ดีว่า สัตว์ควรจะยิงจุดไหนที่ดีที่สุด นี่เห็นไหม อันนี้ผมกดไลค์เยี่ยม กดไลค์จริงเยี่ยม โอเคนะครับระยะประมาณเท่าไหร่150โอเค โอเคอุ้ยเสียงปืนใหม่เหรอ อุ้ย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 กวางตัวเมียเหมือนจะสีขาวทุกคน เมื่อกี้ใครดูทันไหม เอ้ยหรือว่าไอ้ขนแปลกจะมาแล้ว น่าจะเป็นเรื่องที่ดีถ้าคุณดูทันเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนกับมีกวาง มิวเดียที่มันขนสีขาวทุกคนเห็นทันไหม อาจจะรีบไปครับ เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวเจ็บคอทุกคน มันหาย alert ยัง alert อยู่ alert นานจังวะ ฮะ alert ไม่หยุดเลย alert แบบสุดๆเลย คือถ้าวิเคราะห์เรื่องของเสียงอะปกติแล้วเวลามัน alert อะพูดเรื่อง alert นะครับ เวลาสัตว์ alert ประกอบเมื่อก่อนเนี่ยมันจะขึ้นเป็นก้อนเสียง แล้วก็ขึ้นเป็น alert ให้เรา เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็สามารถดูได้ว่าสัตว์ มัน alert หรือว่าหาย alert แล้ว เข้าใจไหม แต่ปัจจุบัน ถ้าสัตว์ไม่มีการร้องเนี่ยเมื่อกี้คือไอโรเดียตัวเนี้ยมันร้อง ถ้าสัตว์ไม่ร้องก้อนเสียงไม่ขึ้น ถ้าสัตว์ไม่เหยียบกิ่งไม้เหยียบใบหญ้าก้อนเสียงไม่ขึ้น แสดงว่าอะไรทุกคน แสดงว่า เวลาสัตว์มัน alert เราก็ไม่มีตัวช่วยบอกแล้วจบ จบ คือความยาก กลายเป็นว่าระดับ adventure ก็โหดเหี้ยม <laughs> โหดเหี้ยมจริง อันนี้คือโหดเหี้ยมเลยทุกคน ตอนนี้เวลาสัตว์ alert ก็หนี ไปฝั่งตรงข้ามเห็นไหม นู่นน่ะ มองผมไม่หยุดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหันหน้ามองผมไม่หยุดเลย <laughs> เห็นไหม จะเล่นเกมที่ยากขึ้นในโหมดเดิมนะครับ เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย red deer ยักษ์เหรอ ตัวเหี้ยอะไรใหญ่ขนาดนั้นน่ะ เหี้ยผมนี่หลุดซะเบิ้งหลุดโอ้ย red deer อะไรใหญ่ขนาดนั้นน่ะ กูนี่ลุกขึ้นยืนเลย What the ไอ้เหี้ย red deer ผี หรือว่านี่เป็นกิจกรรม ดู roe deer ตัวแค่นี้ red deer ตัวเท่านู้น เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย กิจกรรมฮาโลวีนมึงเหรอ โอ้โหเสียงแตกกูจบแล้วเมื่อกี้กูสาเก็บคอมาฟอร์มจะลง ฟอร์มเนียนจะลงไลฟ์ไอ้ยี่ฝ่ายมึงก็เสือก balance ให้กูอีกมึงดึงผีกูขึ้นมางั้นผมไม่ดูแล้ว ผมไม่ดูแล้วแม่งตัวเหี้ยอะไรผมยิงเลยแล้วกันระยะประมาณ250เมตรอุ้ย200เมตรดีระยะดีทุกคนมุมดีครับกดไปเลยแล้วกันเฮ้ยตายไหมอ่ะ ไม่รู้ยิงไปแล้ว หรือมันตัวใหญ่เองวะ เอ้าหรือมันตัวใหญ่หมดแล้วทำไมโรเดียตัวนี้มันเล็กจังอะ What กูงง กูงงหมดแล้ว อีโรเดียตัวเท่าหมาแบบ หมาชิวาว่า แต่ไอเรดเดียตัวเท่ายักษ์ โอ้โหแล้ววิ่งไปนู่นไม่บอกผมแล้วดูดิ ยากไม่ยากอ่ะดูดิ อันเนี้ยอะไรอ่ะวิ่งอ่ะฝั่งซ้ายคืออะไร ฝั่งขวาคืออะไร ปกติมันต้องบอกผมว่าเป็นเรดเดียหรือเป็นโรเดีย แต่ตอนนี้ไม่บอกอะไรผมเลย ให้ตายเถอะโรบิน กูจะเล่นผีอีกแล้วผีผีผี เหี้ย ไอ้ผี มึงไม่ยอมไปไอ้เหี้ยอะไรอย่างมึงเนี่ย มึงผีเหรอ ผีเหรอเจอกูผีอะร้อยเดียวร้อยเดียวกดไฟอีกเอาผี กูเล่นเกมผี ผีมาอยู่ในร่างเลสเดีย เหี้ย ร้องจนเสียงหลงหมดแล้วเนี่ยยี่หาย เอาจริงดิ น้ำตาจะไหล โอ้ my god อะไรของมัน3 ดาวนะครับเรามากดดู crime scene ไหม crime scene แบบใหม่ นี่ไง โชว์หน่อยทุกคนมีดีก็ต้องโชว์นะครับเราก็สามารถเนี่ยแคปแบบนี้ไงเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ แบบนี้มุมนี้ อ่ะ F12 แชะไงนี่เราก็ได้รูปที่แบบว่าเอาเป็นลงปกสบายใจทุกคนเขาตัด die-cut มาให้เราเรียบร้อยครับ <laughs> ทุกวันนี้ต่อไปนี้ใครใช้แบบว่า Photoshop ไม่เป็นก็สบายทุกคนกดอะไรนะกดยางลบแล้วก็ลบอัตโนมัติง่ายๆ ได้ <laughs> รูปปก โอเคผมเก็บเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวมีจุดอันนี้มีอะไรใหม่อ๋อไม่มีอะไรใหม่ โอเค ปุ่มอะไรเยอะแยะไปหมดวะเนี่ย <laughs> เก็บเข้าบ้าน โอเคเดินมาแล้วเดินผมมาหาผมเลย เดินตรงมาแล้วนี่ก็เดินตรงมาแล้วเป็นยางโอ้โห alert แล้วเดินตรง โอเคมุมยิงมีไหมวะ alert 100 เดียวโอ้ยเวนเอ้ย อ๋อมุมไม่มี โอ้เตรียนเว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 นมุมไม่มี มุมไม่มี เอียงข้างหน่อยเร็วๆ เอียงข้างหน่อยได้โปรด พีทพีท ผมไม่มีมุมยิงมันจะ alert แล้วทุกคนมันจะหนีผมแล้วเนี่ย สวยสวย สวยทุกคนไม่ต้องซ้ำไม่ต้องซ้ำผมมั่นใจผมมั่นใจ ผมมั่นใจว่าไม่ตายแน่ๆนก นัดแรกอะไม่ตายแน่ใช่ไหม ด้านหน้ามันมุมยิงไม่ค่อยมีครับ อีกอย่างมันเป็นอย่างด้วยผมก็เลยไม่สนใจมัน โอเควิ่งตามไปล้มละ สบายสบาย เนี่ยผมยิงโดนอ่ะกระดูก นี่ไปนะกระดูกใหญ่ไปนะทำไมไม่ตายหรือโดนเบาไปหน่อยเหรอ ปกติมันตายไม่ใช่เหรอ โอเคทุกคนไปดูคำสีกันเป็นแบบง่ายสุดนะผมอยากรู้ด้วยว่าเวลาสัตว์ alert ขึ้นมาหรืออะไรเนี่ยเขายังจะบอกข้อมูลเดิมอยู่ไหม ผมเล่นแบบไม่ใส่เน็ตไม่เจอห้องผีเอ้า มุกอะไรวะเนี่ย โอเค อ่ะไปดูเลยกันป่ะเราดูเสียงกันนะอ่ะเห็นไหม พอเราเล่นเป็นโหมด Explorer เห็นไหม มันขึ้นข้อมูลทุกอย่างเวลามัน spook เห็นไหมเนี่ยเสียงยังบอกอยู่นะครับว่าเป็นสัตว์ ชนิดอะไรเนาะแล้วก็มีเพศบอกมีระยะบอกคือบอกทุกอย่างเลยเห็นไหม ผมคิดว่าเดี๋ยวถ้าเล่นรอบหน้าเนี่ยผมจะเล่นโหมดนี้นะครับ เพราะมันยัง อย่างน้อยมันต้องรู้ทุกคน สัตว์อะไรวิ่งไปเนี่ยกูไม่ได้เก่งขนาดนั้นมานั่งจำ ไม่มีเวลามานั่งจำหรอกครับบอกผมหน่อยว่าเป็นอะไร Mountain Goat วิ่งไปกี่เมตรโอเคเพศอะไรก็บอกไม่บอกก็ได้ไม่โกรธแต่บอกก็ดีว่าเป็นเพศเป็นสัตว์อะไรเป็นเพศอะไรอย่างเงี้ยก็ดีเนี่ยอย่างน้อยเรายังแบบยังมีข้อมูลไง เนี่ย Explorer ไม่โดน Explorer ไม่เกี่ยว <laughs> ผมว่าเดี๋ยวคนมากองกันที่ Explorer เนี่ยแหละ ชัวร์ เป็นผมผมก็เล่น Adventure ผมไม่เล่นหรอกครับ เพื่ออะไร ถ้าคุณทำแบบนั้นอ่ะคุณปรับไปโหมดไอ้นี่เลยโหมด Hunter เลยผมยังไม่ว่าเลยโหมด Hunter ก็ได้ โอเคครับมาดูการยิงสัตว์ หัวใจเนาะ แม่นเฉยป่ะ <laughs> โอเคเข้าหัวใจ2ปอด perfect shot เฉยรอบนี้ perfect shot แบบงงๆนะไม่คิดว่าจะ perfect นะครับ ก็ตายไปแล้ว2ดาวไม่เก็บเนาะ อยู่ในการลบคมเลยตรงนี้เนาะเดี๋ยวเด็ดเปิดกับไม่เปิด <laughs> มีผลแทบจะไม่ต่างคือเรียกได้ว่าไม่ต่างเลยเรียกได้ว่าไม่ต่างเลยครับ แต่ผมเปิดนะ เพราะว่า เวลาเราเปิด DLSS แล้วเนี่ย มันจะทำให้การ์ดจอเราทำงานได้ดีขึ้นสมมติว่าคุณไม่เปิด DLSS เนี่ยการ์ดจอคุณอาจจะโหลดทำงานอยู่ที่ประมาณ7 80 90% ประมาณนี้นะแต่ถ้าคุณเปิด DLSS แล้วเนี่ยการ์ดจอคุณจะโหลดแค่ประมาณ70 60 70เข้าใจเนาะ นี่คือข้อดีของคนที่มีการ์ดจอ NVIDIA นะครับจนกว่าเขาจะหันมา เดี๋ยวผมจะไปที่อื่นละแป๊บนึงนะ ขอดูก่อนว่าจะยิงดีไหม สัตว์มันเดินแปลกๆทุกคนเนี่ยเอามีควันด้วยเหรอเฮ้ย โอเคเมื่อกี้มีเอฟเฟกต์ใหม่ครับมีควันเนาะเห็นไหมเหมือนสัตว์มันเดินเตะเท้าแล้วควันขึ้นเห็นไหม น่าจะเป็นเรื่องใหม่ทุกคนจะว่าไปแผ่นนี้ก็ตามดีนะเห็นไหมเนี่ย เวลาสัตว์ตายเนี่ยคุณจะต้องขึ้นแบบนี้ แบบนี้แหละถูกต้องทุกคนยิงก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยตาม โอเคครับนี่ไงเฮ้ย เมเทอร์สีดาว บอกแล้วว่าเขาสวยทุกคนเนี่ยเมเทอร์สีดาวตัวนี้ โอ้โห ดาวเดียว โอ้ย5 ดาว5 ดาว5 ดาวอยู่นี่อยู่นี่ เอาอยู่นี่โอ้ยโอ้ยแล้วเอาแล้ว เมเทอร์5 ดาว ตัวนี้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 แหละทุกคน มันชัดอยู่แล้วครับโอ้โหมันทำไงวะ ระยะประมาณ250อุ้ยสั่นสั่น หยุดหน่อยเพื่อนหยุดหน่อย อ๋อ ลุ้นลุ้น ดาวได้ปะวะ อ๋อไม่ชัวร์ทุกคนแต่ว่าเลือดไหลดีแล้วก็เดินช้ารอดไม่รอด ไม่รอดไม่รอด ไม่รอดไม่รอดทุกคนมันไม่รอดหรอกครับ ยังไงก็ตายผมไปเก็บ5 ดาวเลยแล้วกันนะ รู้สึกว่า patch เนี้ยตัว red dot อ่ะยากขึ้นนะ เจอไหมเอ้ย air bubble เอ้ยได้อยู่ทุกคน ได้อยู่ครับได้อยู่ แบบนี้แหละครับคือการได้อยู่ ขึ้นเป็นแสงให้เลยทุกคนโคตรเยี่ยม ว้าไม่ผิดตัวนะครับชัวร์ วู้ฮู้ว่าดาวมันชัวร์อยู่แล้ว มีความสุขเว้ย ต้องงี้ดิวะ ปรับเป็นเวลากลางคืนเป็นสัก เที่ยงคืนเนี้ยเที่ยงคืน <laughs> เที่ยงคืนผีออกอะ แต่บ้านแม่งจะหลอนแน่ๆเลยวะ ปิดตาปิดตาใครกลัวปิดตานะครับใครกลัวปิดตาทุกคนมืดมากมืดมากบอกเลยไม่ต่างจากหนังผีครับ นอกบ้านนี่คือผมไม่เดินไปแน่ๆกลัว ฮาโลวีนจริงนี่มันต้องเอาแจ็คสันมาเดินไล่ทุกคน นี่อู้แม่เจ้าโอ้จริงดิ แม่งตาแมบใส่ผม อู้พี่อู้ความมูดมัน อะไรเนี่ยผมบอกแล้วว่าเขาไปทำดวงตาสัตว์มาใหม่ เพื่อกิจกรรมนี้เลยทุกคน ไม่แย่ครับไม่แย่ หลอนอยู่นะเล่นไปนะทุกคน เชี่ย อันนี้ใครมาแมบใส่วะเนี่ยโอ้โห เราไปยิงเขาไว้ว่ะเขาก็เอามาเอาคืนทุกคน <laughs> น่ากลัวทุกคนงั้นก็ลาไปกับซีนี้เลยกันนะครับ เป็น bighorn นะครับสองตัวนี้กำลังแทงกันเลยเอามุมไหนเอามุมนี้ดีกว่า โอ้โห กู เป็นเกมผีดิกูไม่เดินไปเลยที่หาย โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยมุมนี้อะไรของมันวะเนี่ย โอเคสเปสัปตานะลูกนะสเปสตานะสเปสตาเรารู้จักกันแค่นี้แหละเราเจอกันอีกทีก็เจอกันที่ โอเคทุกคน ไปแล้วขอบคุณที่อยู่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับ ยังไงก็ฝันดีและที่สวัสดี บ๊ายบายครับผมครับเจอกัน